สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้งสามลิงก์ด้านล่างนะฮะเรามาเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องแรกกันแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวของคลิปนี้ครับก็เป็นสกู๊ปที่น่าสนใจจาก Manchester Evening News นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์มีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยแปดนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกจากทีมนะฮะเพื่อระดมทุนให้ได้ในระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วก็เอาเงินส่วนนี้ไปซื้อนักเตะรายใหม่ในช่วงก่อนเปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการนะครับโดยที่นักเตะรายดังกล่าวมีใครบ้างครับที่ เอ็ม อี เอ็น เคาะกันออกมานะฮะต้องเกริ่นก่อนว่าตอนนี้แมนยูได้เรื่องของตัวหลักอย่างที่เทนฮากต้องการละสามรายหลักๆนะฮะก็คือเมสันเมาส์ โอนาน่าแล้วก็ฮอยลุนตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับขณะเดียวกันก็มีการแยกย่อยปล่อยไปแล้วบางส่วนอย่างเช่นอิลันกาซิดานิกบาวนะครับอิทันแลตอเล็กเตลิสนาธานบิชอปล่าสุดชาลีซาเวสนะฮะออกไปแล้วนะครับและมีการเชื่อกันว่าน่าจะมีการปล่อยออกไปอีกเพิ่มเติมนะครับซึ่งนักเตะเพิ่มเติมเนี่ย เอ็ม อี เอ็น บอกว่าอาจจะมีการปล่อยราวๆแปดรายด้วยกันเพื่อให้ได้แบบเงินรายรับประมาณไม่ต่ำกว่าเกือบๆแล้วกันหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วกันนะฮะประมาณนั้นนะครับอาจจะสักประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับก็พยายามแบบต่อรองให้เรื่องของรายรับมากที่สุดนะครับซึ่งอาจจะน้อยกว่านั้นหรือว่ามากกว่านั้นก็รอติดตามกันแต่ที่แน่ๆคือได้เงินเข้ากระเป๋าแน่นอนอาจจะขาดทุนหน่อยก็ตามแต่นะครับนักเตะรายแรกครับที่ต้องพูดถึงกันเลยก็คืออนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่แมนยูก็พร้อมที่จะรับข้อเสนอแล้วก็พร้อมที่จะขายแนวรับรายนี้ออกจากทีมนะครับก็ต้องมาในราคาประมาณ สามสิบ จนถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับดูตัวอย่างอย่างเช่นเวสต์แฮมที่มีการยื่นมารอบแรกในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์ก็โดนบอกปัดกันไปเนื่องจากว่าทางแมนยูต้องการ สามสิบ จนถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับนี่คือรายแรกรายที่สองเป็นดีเนสันนะครับที่แมนยูต้องการไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์จากฟอเรสต์หรือทีมอื่นๆที่ให้ความสนใจนั่นเองนะครับซึ่งราคาของดีเนสันก็น่าจะพอๆกับเฟร็ดนะฮะที่พร้อมขายเช่นเดียวกันโดยตอนนี้เฟร็ดมีข่าวกับหลายๆลีกอิตาลีซาอุตุรกีนะครับแล้วก็ในอังกฤษด้วยกันก็มีข่าวอย่างเช่นฟูลแลมนะครับในรายของดอนนี่ฟานเดอเบกก็อยู่ในข่ายนะครับซึ่งดอนนี่อาจจะได้ไม่เยอะนะครับคาดการณ์กันออกมาก็น่าจะประมาณสิบล้านปอนด์เท่านั้นที่แมนยูพร้อมขายแบบขาดทุนนะครับแล้วก็ยังมีลิสต์รายชื่อในรายของเบรนดอนวิลเลียมก็น่าจะประมาณไม่เกินเจ็ดล้านปอนด์เอริกบายี่ก็ ราคาแบบสุดถูกกันไปอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับเข้ามาเป็นรายรับกันไปไหนจะมีในรายของแม็กโทมิเน่นะฮะที่แมนยูต้องการประมาณ สามสิบ จนถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีเจ้าหนูฮันนิบาลเบสบี้ที่เคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าอาจจะอยู่ในข่ายย้ายแบบถาวรได้เหมือนกันแล้วก็แบบยืมตัวได้เหมือนกันแต่ว่าเราพูดในกรณีที่มีโอกาสย้ายทีมแบบถาวรนะครับทั้งหมดนี้ครับแปดรายก็รวมกันแล้วเนี่ยประเมินกันออกมาคาดการณ์กันออกมาก็น่าจะเกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์อัพแล้วกันนะครับมันก็สามารถเอาเงินส่วนนี้ไปซื้ออัมราบัตนะครับที่ราคาประมาณ สามสิบ ล้านยูโรนะครับหรือแนวรับรายใหม่ที่ต้องการนะฮะเซนเตอร์ตัวกลางนะครับกองหลังตัวกลางผู้รักษาประตูมือสองนะครับหรืออาจจะเป็นตำแหน่งอื่นๆแหละถ้าเงินมันเหลือนะฮะก็อาจจะมีการเซ็นเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้โอเคประมาณนี้นะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ